สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็อยู่ใน map Blox fruits กับเกม Roblox อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาบอกเนาะว่า NPC ตัวไหนนะคะ ที่สามารถพาเรากลับไปโลก2ได้เนาะเพราะว่าเราเวลาเรามาโลก3แล้วเราไม่รู้นะคะว่า NPC ตัวไหนที่สามารถพาเรากลับไปโลก2โลก1เวลากลับมาโลก2อีกแล้วเรามันจะลงเรากลับมาโลก3อีกนะคะ โอ้พูดไปพูดมางงเองนะคะ <laughs> ต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า การจะกลับมานะคะ ว่าจะกลับมาได้ยังไงเนาะให้เราสังเกตดูก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นเกาะสตรีนะคะนี่ ให้เราขับมาทางนี้ได้เลยเนาะ ตรงนี้จะเป็นเกาะต้นไม้นะคะ ถ้าเจอเกาะต้นไม้แล้วก็ขับมาทางเกาะสตรีได้เลยเนาะตรงนู้นจะเป็นเกาะคาตาคุริเกาะเค้กเกาะ บิ๊กมัมหรือเกาะขนมหวานอะไรต่างๆแล้วค่ะตรงนู้นเนาะให้เราขับมาทางเกาะต้นไม้ได้เลยเนาะ ตรงนี้จะเป็นเกาะกลางนะคะ จะมาง่ายสุดเลยเนาะเพราะว่าอยู่ตรงกลางเพื่อน ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นเลยค่ะข้างหลังเกาะกลางเลย จะเป็นเกาะเต่านะคะ โอเคเนาะตรงนี้นะคะจะเป็นเกาะเรือเนาะก็ไม่ใช่สิพูดผิดขอโทษค่ะเกาะกะโหลกนะคะเกาะผีเกาะที่เราไปฟาร์มบนนะคะก็ให้เราขับมาตรงนี้ได้เลยข้างๆได้เลย เกาะตรงนี้นะคะ จะไม่มีเกาะข้างในไปข้างหลังแล้วเนาะจะเป็นเกาะเริ่มต้นเกาะแรกเลยนะคะ ให้เราขับมาหาเกาะตรงนี้ได้เลยเนาะ ถ้าใครอยู่เกาะอื่นเนาะ โอเคค่ะ ให้เราสังเกตนะคะ ว่าจะมีอาคารแบบนี้เนาะให้เรามาทางอาคารเยอะๆนะคะ ไม่ต้องไปข้างหลังเนาะเพราะข้างหลังจะเป็นภูเขาเยอะเนาะ ให้เราหาทางที่เป็นอาคารเยอะๆแบบนี้นะคะ ก็ให้เราลงมาตรงท่าเรือตรงนี้ได้เลยเนาะ สำหรับ NPC นะคะ ที่จะพาเราไปโลก2ได้เนาะก็จะเป็น NPC ตัวนี้เลยค่ะ นี่ ยืนใส่เสื้อสีดำอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ก็ให้เรากดคุยกับเขาไปเลยเนาะ ถ้าเรากดคุยกับเขาเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะวาร์ปให้เรากลับไปที่โลก2เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการกดคุยกับเขาไปเลยนะคะ เพื่อจะวาร์ปไปที่โลก2ให้ทุกคนดูเลยเนาะ พอเรากดคุยกับเขาแล้วนะคะ พอเรากด teleport แล้วเนาะเขาก็จะวาร์ปไปที่โลก2เลยเนาะแต่จะมีการเลือกทีมเหมือนเดิมค่ะเลือกทีมโจรสลัด หรือเลือกทีมฐานเรืออะไรประมาณนี้มันที่เราเข้ามาครั้งแรกเลยค่ะ โอเคแล้วกด teleport ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็มาถึงที่โลก2เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาโลก2ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ นี่เลยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ข้างในนะคะ ก็จะมีเกาะเยอะแยะมากมายเลยเนาะ ถ้าใครอยู่ข้างในนะคะ ก็สามารถวิ่งออกมาตรงนี้ได้เลยนะคะ หาทางมาตรงนี้ได้เลยนะคะ จะวิ่งผ่านมาทางอาคารโลฟามิโก้นะคะ แล้วก็จะมีโคลอเซียมอยู่ข้างนอกตรงนี้ด้วยนะคะก็ให้เรามาวิ่งมาท่าเรือตรงนี้ได้เลยเนาะ สำหรับใครที่มาถึงท่าเรือตรงนี้แล้วนะคะ ก็ให้คุยกับ NPC ตัวนี้ได้เลยเนาะ นี่เลยค่ะ NPC ตัวนี้เลยใส่เสื้อดำเหมือนเดิมนะคะ เหมือนที่โลก3เลยเนาะ ถ้าใครจะบัฟไปที่โลก1นะคะ ก็ให้เราเข้าไปกดคุยกับเขาไปเลยเนาะ เราก็คลิกคุยไปเลยค่ะ แล้วกดพูดคุยไปเลย แล้วกดใช่ไปเลยค่ะ แล้วกด teleport เหมือนเดิมค่ะ นี่เราก็มาถึงโลก1เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างเอ่ย โอเคเลยค่ะโลกหนึ่งเราจะมาเกาะเริ่มต้นของโจรสลัดแล้วเนาะเพราะเราเลือกทีมโจรสลัดนะคะถ้าใครเลือกทีมทหารเรือเนาะเขาก็จะว่าไปเกาะที่ทหารเรือให้เนาะสำหรับใครที่อยู่โลก2อยู่แล้วนะคะโลก3อยู่แล้วนะคะถ้ามาโลกหนึ่งแล้วเราจะกลับยังไงใช่ไหม เราก็กลับเหมือนเดิมเลยค่ะตอนที่เราไปเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราไปเลยค่ะ NPC ตัวเดิมเลยค่ะ สำหรับโลกหนึ่งก็มีเกาะเยอะแยะมากมายเหมือนกันเลยค่ะ ไม่รู้เกาะไหนเป็นเกาะไหนเนาะ สำหรับคนที่เล่นในมือถือเนาะก็จะมองยากนิดนึงนะคะ ถ้าเล่นในคอมก็จะสะดวกหน่อยเนาะก็ให้เราวิ่งมาท่าเรือตรงนี้ได้เลยนะสำหรับใครที่ไม่รู้เนาะ วิ่งมาท่าเรือที่เกาะโจรสลัดได้เลยนะคะ นี่เห็นไหมจะมีเกาะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่เราไม่ต้องสนใจนะคะเพราะเราจะกลับไปโลก2ใช่ไหม ก็ให้เราไปตรงนี้ได้เลยตรงเลยค่ะ จะเป็นเกาะตรงหน้าท่าเรือเลยนะคะก็ให้เรา ขับเรือไปก็ได้หรือจะกระโดดไปก็ได้หรือยังไงก็ได้ค่ะให้เราไปถึงเนาะ เดี๋ยวพี่จะใช้ผลแสงลอยไปเลยเนาะ ให้เราวิ่งไปตรงข้ามมันเลยเนาะผ่านตรงข้ามตรงท่าเรือตรงนี้ไปเลยไปตรงท่าเรือข้างหลังนะคะ แล้วจะเป็นอาคารสีส้มตรงนั้นเลยเนาะ เขาก็จะมี NPC นะคะที่จะ คอยพาเราไปที่โลก2อยู่เนาะ นี่ NPC ตัวนี้เลยเสื้อดำเหมือนเดิมค่ะนี่แล้วก็คุยกับเขาไปเลยเนาะเขาก็จะวาร์ปให้เราไปที่โลก2ได้แบบสบายๆเลยนะคะ ก็ให้เราเลือกทีมเหมือนเดิมแล้วค่ะพี่จะตัดคลิปออกนะ นี่เราก็มาที่โลก2เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนี่แต่เราจะมายืนอยู่ฝั่งนี้นะเมื่อกี้เรายืนอยู่ฝั่งตรงนู้น ตอนนี้เราก็วาร์ปมายืนฝั่งตรงนี้นะคะ โอเค สำหรับ NPC ตัวไหนนะคะถ้าเราไปโลก3ใช่ไหมถ้าใครไปได้แล้วเนาะ ถ้าใครไปได้แล้วมาถึงที่ใครไปได้แล้วนะคะ ก็ให้เราวิ่งไปที่เกาะข้างในได้เลยเนาะ เพราะว่า NPC ที่ไปโลก3จะเป็น NPC อีกตัวหนึ่งเนาะ ก็ให้เราวิ่งไปได้เลยค่ะ โอเค วิ่งไปเรื่อยเลยเนาะ นี่ แล้วก็ให้เราเลี้ยวทางนี้ไปเลย แล้วก็ให้เราข้ามสะพานไปตรงนู้นเลยนะคะจะเป็นเกาะกรีนโซนเนาะ โอเคค่ะพอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะหัวสะพานตรงนี้แล้วก็ให้เราเลี้ยวลงตรงนี้ได้เลยค่ะก็จะมีท่าเรือของเกาะกรีนโซนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เราก็มาคุย NPC ตัวเดิมเสื้อสีดำเหมือนเดิมค่ะ เราก็คลิกคุยกับเขาไปเลยเนาะนี่เห็นไหมเกาะนี้จะมีต้นไม้เยอะเนาะก็ให้เรามาข้ามสะพานตรงนี้นะไม่ต้องเข้าไปข้างในนะคะ เราก็กดคุยกับเขาไปเลยเขาก็จะวาร์ปให้เราไปโลก3นะคะเราก็คลิกคุยไปเลยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะเขาก็ส่งเรามาที่โลก3เป็นที่เรียบร้อยนะคะนี่เลย ก็จะเป็นหน้าตาเหมือนเดิมเลยค่ะอย่างเดิมเลยค่ะตรงที่เราไปกลับไปเมื่อกี้เลยเนาะ นี่แล้วเขาก็มาส่งเราที่เกาะแรกเลยนะคะเกาะเริ่มต้นเลยเนาะ โอเคเป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าไม่เข้าใจหรือไม่เข้าใจรายละเอียดตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะมีข้อสงสัยตรงไหนเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย